เนื้อนุ่มต้มทีเนื้อนี่นะ4 ชั่วโมงกว่าจะเปื่อยบางคนชอบนิ่มบางคนชอบเหนียวลูกค้าก็เขาจะบอกว่ารสชาติใช้ได้มันแล้วแต่คนชอบไง เป็นพื้นเปื่อยเอ็นชิ้นคนเขาจะชอบทานกันแล้วถ้าคนเขาทานเนื้อมานานก็จะรู้ว่ามันมี3ชั้นมีซี่โครงมีเนื้อน่อง แล้วเส้นของเราก็มีแค่2เส้นเส้นหมี่กับเส้นใหญ่ตั้งแต่รุ่นพ่อละจะพูดว่าจีนแท้แบบว่าไปทางเครื่องเทศเยอะๆก็ไม่ใช่เอากลางๆ สุนีนะคะเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อศิริโภชนาค่ะ ก็เป็นพนักงานบัญชีทำอยู่หลายปีเลยแหละแล้วแต่แล้วพอดีคุณแม่ป่วยก็เลยออกมาแล้วสักพักเราก็ช่วยที่ร้านเลยมันกิจการของเราใช่ไหมเราก็ต้องสืบต่อเนื่องรุ่นที่2เองค่ะทั้งหมดรุ่นนี้แล้วก็ไม่มีแล้ว <laughs> ก็ไม่มีใครเอาเหนื่อยแถมเนื้อนี่มันต้นทุนสูงเพราะตั้งแต่2496อะค่ะ70 ปี
สูตรการทำก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านเราเนี่ย
จากคุณพ่อไม่เปลี่ยนไปมากนะไม่แตกต่างเนื้อกี่กิโลเหรอประมาณ20 กิโลค่ะเนื้อเราจะเอาเจ้าประจำเอามาจากตลาดเทเวศซื้อขายกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อละเจ้านี้ไว้ใจได้ส่วนผักอะไรพวกนี้เราก็ไปซื้อที่ศาลาน้ำร้อนเส้นก็มีคนมาส่งแล้วเส้นของเราก็มีแค่2เส้นเส้นหมี่กับเส้นใหญ่ตั้งแต่รุ่นพ่อละเขามีแค่2เส้นแล้วก็พอเราสืบทอดมาอ่ะมี2เส้นก็ดีนะไม่เรื่องมาก
เส้นเล็กเส้นบะหมี่ไม่มีฮะ
ไม่มี
ขายแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อถูกไหมครับ
ค่ะมีเนื้ออย่างเดียวเขาก็จะทานเนื้อเปื่อยกับเอ็นแล้วก็ลูกชิ้นของเราอร่อยนะคะส่วนมากก็เนี่ยยืนพื้นเปื่อยเอ็นชิ้นคนเขาจะชอบทานกันแล้วถ้าคนเขาทานเนื้อมานานเขาก็จะรู้ว่ามันมี3ชั้นมีซี่โครงมีเนื้อน่อง ใครชอบอะไรเขาก็จะสั่งอย่างนั้นมา
รสชาติของก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
จะพูดว่าจีนแท้แบบว่าไปทางเครื่องเทศเยอะๆก็ไม่ใช่เอากลางๆข้างในเป็นเครื่องในสดพวกตับหัวใจผ้าคีริ้วแล้วก็เนื้อสดลูกชิ้นเนี่ย7อย่างเนื้อนุ่มต้มทีเนื้อนี่นะ4 ชั่วโมงกว่าจะเปื่อยแต่บางคนจะชอบเหนียวเขาก็ต้องบอกเราขอเหนียวหน่อยอะไรเงี้ยบางคนชอบนิ่มมันยังชอบเหนียวก็ธรรมดาก็70 บาทก็มี80แล้วก็100บางคนจะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ก็เกิน100ก็มี หมดเร็วเราปิดบ่าย 3:30อย่างนี้ใช่ไหมเนื้อหมดเลยก็คือตอนบ่าย 2ขายจนเนื้อหมดเลยก็ไม่มีละเลยปิดเร็วหน่อยแต่ส่วนมากเราจะเตรียมเนื้อให้พอเพราะส่วนมากก็ปากต่อปากลูกค้าเก่าๆเขาก็ให้ลูกหลานมาทานด้วยเขาถ้าเด็กเขาก็กินเนื้อเขาก็จะมาแล้วก็อย่างบางทีพวกรีวิวทั้งหลายอ่ะมันก็มีส่วนช่วยนะช่วยให้ลูกค้าเยอะขึ้นเนื้อเราอร่อยแล้วราคาไม่แพงจนเกินไป
ราคาจับต้องได้
ใช่ ร้านศิริโภชนานะคะข้างหลังศาลเจ้าพ่อเสือตรงเขตพระนครนะคะเปิด 9 โมงปิดบ่าย 3:30 หยุดทุกวันจันทร์นะคะเบอร์โทรติดต่อนะคะ 818756 ค่ะ เชิญชวนคนที่ชอบเนื้อลองมาทานที่นี่ดูนะคะ แล้วรับรองติดใจแน่นอนค่ะ